เปลี่ยนค่าไฟมาผ่อนโซล่าเซลล์มันจะคุ้มกว่าไหม คุ้มยังไงไปดูกัน ฟรีประกันอัคคีภัย 3 ปีแรก ผ่อนสินเชื่อนาน 7 ปี และทราบผลสินเชื่อเร็วภายใน 7 วัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาท จะบอกเลยนะคะว่าเงื่อนไขไม่ยากเลย มีเพียง 4 ข้อเท่านั้น ข้อที่ 1 ผู้เช่าซื้อจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปี ข้อที่ 2 ประกอบอาชีพ หรือจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปี ข้อที่ 3 ผู้ขอสินเชื่อและผู้ค้ำประกันจะต้องมีที่พักอาศัยที่สามารถตรวจสอบและติดต่อได้ เช่น บ้านคู่สมรส บ้านตนเอง บ้านบิดามารดา หรือบ้านบุตรก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นบ้านเช่าหรือบ้านพักสวัสดิการก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ผู้ยื่นกู้จะต้องประกอบอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย และมีแหล่งที่มาของรายได้อย่างชัดเจน หรือมีรายได้อย่างสม่ำเสมอที่สามารถชำระหนี้ได้ เห็นไหมคะ เงื่อนไขหลักๆ มีแค่นี้เอง หากใครสนใจ Solartech Center ตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ความช่วยเหลือในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ให้คำปรึกษา แนะนำให้เตรียมเอกสาร ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย จนทราบผลสินเชื่อเลยนะคะ จะรอช้าอยู่ทำไม แอดแอปเขียวมาได้เลย